นี่แบ่งข้าวมันไก่กูไปกินสักกล่องไหมซุปมันร้อนอ่ะร้อนไหมขอ
มึงมีความอดทนหน่อยเขาให้มาแล้วอะ
อ่ะกูถามคำหนึ่งร้อนไหมล่ะ
มันร้อนตรงไหน
อันเนี้ยอ่ะ
กูไม่เห็นร้อนเลย กูไม่เห็นร้อนเลย
เออน่ะไม่ร้อนมึงจับหูอ่ะแล้วมึงคิดดูอ่ะขนาดมึงจับไปดูมึงยังร้อนแล้วไข่กูจะเหลือเหรอ ของใครไข่ร่วง
ของกู ทำไม
อะไรนะของใครนะ
นี่ของหนู ของหนู ของหนูแบงค์20สีเขียว
ไม่เป็นไรแล้ว60 80ทำบุญไปใครเอากูไปไม่เจริญแล้ว
เออ เนี่ยของมึงมันร่วงกูเก็บไว้ให้
อีห่า
นี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับตัวตึงของเรื่องสาบซ่อนรักขอเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวดำดง น้องนุ่นเนตรชนกเล็กวิเชียรรับบทเป็นดำดงครับ
สวัสดีค่ะ
ฮิ
เก่าไฟดำดงเออเอออยู่ในป่าใครก็รู้เก่าไฟดำดงเออเอออยู่ในป่า ตามพายดูกูไอ้ยไอ้ยโอ้ย
เยอะ
โอ้ยใจกุ้มใจ เออตะพอเอ้ยขาดกัน เออตะพอเอ้ยขาดกันแล้วคุณเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยยังไม่เจอ เฮ้ย เดี๋ยวดีๆกูฟาดหน้าซะ โอ้ยเดี๋ยวก็มานะ ทุกคน ยังไม่ม่วงใช่ไหม โอเค
และแล้วนางสาวดำดงก็ออกเดินทาง ตามหาเนื้อคู่ หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ ไอ้หนูโทรหน่อย เฮ้ย เฮ้ยไปเลยเฮ้ย ในขณะที่นางสาวดำดงกำลังเดินทางตามหาเนื้อคู่ ก็ได้มาเจอกับเจ้าสอนราม และแล้วเอ้ย
เอา
นี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคิดหา
เฮ้ย มึงมาแผงซอยอะไรตรงนี้ มึงอยากอายเขาไหมน่ะคนนึงเยอะนั่นน่ะ
อายเรื่องอะไร
ก็ดูที่น่ะจะแผงสอนทำไมเล็กกว่าคันสอนอีก โอ้ยน่าอยากอายเขาแท้วะมึงนี่
ตาไม่ดีไม่มีบุญได้เห็นเนื้อในกูหรอก
โอ้ตายมึงแท้ๆเว้ย
ที่หลังเล่นช้าๆหน่อยสิจัดระเบียบไม่ทันเลยเนี่ย
ทำไมอีกอะ
มันจัดไม่ทันน่ะมันดูบูบี้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มันจะมีอะไรให้จัดแต่มันไม่มีอะไรให้จัดแล้วทุเรศทุลังลูกตาและไอ้หน้าหมา
หนูรางวัลลูก
ไปถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
นะ
ฮะ
กูเพิ่งรู้ตัว
ว่า
ไอ้ข้าวมันไก่อะซุปกำลังร้อน
ทำไมล่ะมันได้มาตั้งนานมึงไม่รู้สึกร้อนมั้งเหรอ
ไม่กูก็รู้สึกอะกูก็ว่ากูอุ่นอะไรโอ้โหแล้วแหมอยู่ตรงพอดีเลย
พี่บาส
เออนั่นแหละไอ้ข้าวไอ้เนี่ยมันต้องกินกับไข่สุก
ไข่ลวกกันดิ นี่กูต้องทนร้อนไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย
เอามาเดี๋ยวไปเก็บให้
มันเก็บยากที่มันอยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างในไง
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ใกล้กันให้แม่งลวกกันมั้ง น่ารักจังเลย
มึงเห็นหน้ากูรู้หรือ
เธอสวย
มึงไม่จะกูไม่ต้องมาชมกูสวยแล้วมึงยังไม่เห็นหน้ากูเลยค่ะไอ้หน้าหมา นะคะ
ด่าเท่าไหร่ก็ไม่โกรธหรอก
ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะ
จะไปไหนได้ยังไงมึงรู้ไหมเนี่ยเจ้าภาพขอเรื่องนี้ยันปี70น่ะ มึงต้องเจอกูทุกคืนน่ะ
กูไม่อยากเจอมึงค่ะ
ขอร้องเพลงเกี้ยวสักเพลงหนึ่ง
อยากจะร้องอะไรก็ร้องมาเถอะไม่ได้สงสถานหรอก
จันทรา ลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตากาจันคนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตาคำหน้าสองคน ชั่วน้องชมจันเจ้าข้าจันจ้าขอข้าวขอแกง จะได้ไม่ต้องเล่นกันเหี้ย หายน่ารำคาญเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปจะต้มแดกแม่งให้ มึงร้องไม่ถูกหรอกมึงไม่ได้เพลงนี้ไม่ได้ไอ้นนท์เอามานี่ ดูกัญชาไปในตาลอย เพลงนี้ไม่ได้หรอกเพลงนี้ไม่ดี ไอ้เตี้ยวขึ้นเพลงคาถามหานิยมมึงรู้เปล่าไก่ตัวนี้ร้องเพลงได้
จริงเหรอ
เอาจริง
เอาไม่เชื่อแล้ว
อ่ะคาถามหานิยมนะอ่ะมึงคอยดู
เอาขึ้นเลย
มึงไม่เชื่อนี่มันมีความสามารถปะโถ ฟัง อันนี้ไม่เคยบอกใครเลยนะ
เฮ้ย
หายทำไมกูบีบไม่ออก
กูก็คาดหวังกับมึงเหมือนกันนั่นแหละ
หายที่หลังมึงให้เขาซื้อตัวเล็กมาดิ บีบซะจุกหลุดไปแล้ว หยอกหยอกน่ารักจังเลยมาคุยกันดีกว่า
โอ๊ยรำคาญไปอย่ามาแตะต้องไว้ไอ้สกปรก
นิดนึง
ไป
นะ นี่แบ่งข้าวมันไก่กูไปกินสักกล่องไหม
ทำไมอ่ะ
ซุปมันร้อนอ่ะ ข้าวมันไก่ไม่เอาเอาไข่ลวกไหม เอาจริงๆไม่เชื่อมึงลองจับ เอออ่ะร้อนไหม ร้อนไหมร้อนไหมคน
มึงมีความอดทนหน่อยเขาให้มาแล้วอะ
อ่ะกูถามคำหนึ่งร้อนไหมล่ะ
มันร้อนตรงไหน
อันเนี้ยอ่ะ
กูไม่เห็นร้อนเลย
เออน่ะไม่ร้อนมึงจับหูอ่ะแล้วมึงคิดดูอ่ะขนาดมึงจับแล้วดูมึงยังร้อนแล้วไข่กูจะเหลือเหรอ
เอามึงพกไข่มาด้วยเหรอ
ไข่ปิ้ง
อ๋อไข่ปิ้ง
หันมาโอ้ย
ถึงว่า
นี่ของใครเนี่ย ของใครใครร่วง
ของกู
ไม่ได้เหรอ
ทำไม
อะไรนะของใครนะ
นี่ของหนู ของหนู
เออ
ของหนูแบงค์20สีเขียว
ไม่เป็นไรแล้ว60 80ทำบุญไปใครเอากูไปไม่เจริญแล้ว
เออ เนี่ยของมึงมันร่วงกูเก็บไว้ให้
อีฮาจิกิต หันหน้ามาคุยกันจริงหันหน้ามาคุยกันเร็ว
จะถีบหลังไปเนี่ยจะถีบหลังไปเนี่ย
เป็นไรวะ อุ้ยทำไมมันคันนะ โอ้ยมันคันนะ
อี โอ้โห ตายเลยนี่ล้วงมือเข้าไปในกางเกงนั่นน่ะ
เอาละครับ ไอ้นี่ไม่ใช่เนื้อคู่ครับเกิด
คันนะ
มันตกจริงหรือเปล่าเนี่ยหนูกู
อาการ เฮ้ย เต็มเอาลวงอีกแล้วเฮ้ยนั่น
โอ้ย
มันคัน
เฮ้ย ใครล่วงร่างกูป่ะ
เจอมันคันทั้งตัวเลยอะ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อีนี่ทุเรศแหละพี่มือพี่อะ
ทำไมอะ
ไปล้างมือปะ
ทำไมอะ
มือเหมือนไปจกอะไรมาเลย
ไม่มีไม่ได้จก
หรือว่าพี่จกแท้แล้วมือพี่นะมันเหม็นเค็มอยู่นั่นนะ
เขาเหม็นเค็มอะไรไม่มีไม่ได้จกจริงๆไม่มีแล้ว
เอาเลยมึงลองดมที เอามึงลองดมของตัวเองที มึงเป็นไง
ไม่เป็นอะไรของกูกูไม่รังเกียจ มันของของกู
ไอ้สกปรกไอ้นี่เดี๋ยวนับ1 ถึง 3หนูหันหน้าไปเลย
หันหน้ามาคุยกันนะสวยพี่จูบเลย
นับหนึ่งระวังไฟนะคะอย่าจับเหล็กนะคะ
ระวังไฟดูดลูกผู้ปกครองดูด้วยนะครับ
ผู้ครองเอาน้องออกทีครับ
บอกหลายรอบแล้วนะครับระวังเดี๋ยวถ้าเกิดไฟดูดมาเราไม่รับผิดชอบนะครับระวังนะลูกไฟมันดูดนะ
ครับครับ อย่าจับเหล็กลูกอย่าจับเหล็กครับ
ช่วยดูด้วยครับช่วยลองเรียกไปด้วยครับ
ลูกระวังนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไฟมันจะรั่วตอนไหนนะครับต้องระวังผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับเด็กๆตรงนี้นะครับ
ใช่
หันมา จูบเลย
3
มาไวด้วย
เอาเฮ้